แฟนคลับเฮสนั่นพระเอกดังจรดปากกาต่อสัญญายังไม่ทิ้งช่อง7ไปไหน รักช่อง7อยู่ต่อยาวๆ พระเอกตัวท็อปไมค์ ภัทรเดชเป็นอีกหนึ่งที่แฟนๆจับตาว่าจะอยู่หรือไปต่อกับวิกหมอชิต7สีบ้านแสนอบอุ่นที่อยู่มานานหลายปี หลังต่อสัญญาไปเมื่อเดือนเมษายนปี 64 ซึ่งคาดการณ์ว่าจะหมดประมาณเดือนเมษาปี 66 และในที่สุดก็ได้รับการคอนเฟิร์มแล้วว่าไมค์ ภัทรเดชยังคงอยู่กับบ้านหลังเดิมไม่ไปไหน ตัดสินใจจรดปากกาต่อสัญญาแล้วเรียบร้อย ส่วนผลงานใหม่ๆ จะมีอะไรให้ติดตามบ้างนั้นรอลุ้นกัน แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบทบาทคุณหลวงราชมนตรีในละครเพตรานฤมิตที่ประกบคู่กับนางเอกลูกรักช่องอย่างมุกดานรินทร์รัก ก็ปังเป็นพลุแตก feedback ตอบรับถล่มทลาย